อันยอง ก็คือนี่เป็นทริปแรก ในสามปี
หกโมง
หกโมง พร้อมไหมทุกคน โอเคทริปนี้เราจะไประยองตอนนี้ก็เช้ามาก ง่วงง่วงแต่ก็ energy เยอะเหมือนกันนะ เราจะทำเป็นแบบ vlog ทริปนี้เพราะว่าตื่นเต้นมาก มันก็สนุกมากแน่เลย เจอกัน ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
แค่ไหน
กูลืมของสามรอบวันนี้กูเดินเข้าบ้านสามรอบ
จะตื่นเต้นขนาดนั้นเลย วุ่นวายมากตอนนี้ ดูแบมดิทุกคน ตอนนี้เรามาแวะสตาร์บัคกันนะทุกคน
ว้าว
ล็อกเหรอ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนนงนุชแล้วนะทุกคน
มาดูนกแก้วดูนก
ใช่มาดูนกแก้ว แป้งน่าจะตื่นเต้น
ขาวนะคะ ไม่มีรสชาติด้วยนะคะ ไว้เพาะพันธุ์ดีที่สุด โซนนี้เรียกว่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานขยะกัน คือเหม็นมาก เราต้องใช้ยาดม
ด้านนี้ด้านที่ยืนอยู่นี้จะเป็นห้องควบคุมมีคนคอยบังคับ บังคับตัว
รู้สึกยังไงคะ
กลิ่นแม่งเหมือนจักรแล้หน้าหอย
แต่ว่าแต่ว่ากลิ่นมันอะกลิ่นจักรแลมันอะเน่า โอ๊ย ไหวไหม ไม่ ไม่ไหว คือจะบอกว่าตอนเนี้ย มันไม่มีใครไหวเลย เพราะว่า
กูจะอ้วกอะมึง
คือแต่ละคนจะอ้วกหนักมากแล้วแบบ สภาพเหี้ยมากอะแบบ ดูดิ มันเหม็นมาก เหม็นมากแล้วผมก็จะเหม็นตัวก็จะเหม็นแล้วเขาก็พูดว่าแบบเนี่ยถ้าเข้าไปห้อง ห้องนั้นก็จะแบบ เข้าไปห้องนั้นก็จะกลิ่นตัวเหม็นไปไหนไม่ได้เลย ก็แบบลากจ้างเราไปทำไม เหม็นมาก แอะแอะ
อะไรอะไรวะ
อุ้ย สวยมากแสงสวยมาก
เราถึงทะเลแล้วนะทุกคน
กูมือสั่นมากอะมึง
Hi ทุกคนตอนนี้ก็ช่วงเวลาดินเนอร์ริมทะเล <laughs> นี่เรามีอาหารเต็มเลย เมื่อกี้ก็คือลงไปถ่ายรูปตรงทะเลกันเยอะมาก แต่ตอนนี้หิวกันหมดแล้วก็เลย มากินข้าวกัน
สวัสดีครับผมแปะดูแหนมไม่ว่าคุณจะอ้วนเตี้ยเฮียดำถ้าคุณไม่ดูแปะดูแหนม ไอสัตว์จบเจ็บไอ้เหี้ยตีกูจังเลยเฮีย มามามาผมเปิดให้ผมเปิดให้
อ่าเราอยู่ระยองนะครับระยองระยองฮิ
ก็
บ้านเกิดสุนทรภู่ มาอยู่นี่ผมจะรู้สึกผมแต่งกลอนเก่งขึ้นมาทันที น้ำใสไหลเย็นเห็นกับมือ กระดกยกชูชูยูไว้ไว้ ไอ้เฟีย โดนไล่โดนไล่โดนไล่
ดีลงมา มาเลย Believe in yourself. Do it fast. ปล่อยแล้วโดนลงมาเลยลูก
อะละ Oh no apps.
กูเลือกเพลงได้แบบ
อุ้ยสวย น่ารัก